เก็บเดี๋ยวแม่ด่า ฮ่า คุณคุณนะทานตะวัน <laughs> ใช่ ใช่ใช่ใช่คุณคุณเหมือนกันเนี่ยอันนี้เหมือนได้มาจากใครสักคนหนึ่งนะทานตะวันเนี่ย <laughs> อืม มี plan stream ยังเฮ้ย อืมใครเนี่ยเมื่อกี้ใครพูด ใครพูดเนี่ยมี plan stream ยังคุณ มายมมายม ทุกคนกด กดหนึ่งหนึ่งให้มายมหน่อยทุกคนกดหนึ่งหนึ่งให้มายมหน่อย มี plan stream นะครับโหคนนี้คือพูดเข้าประเด็นดีมากนะครับผม
ปกติไม่เป็นเหมือนกัน เออ อ่าไป
ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่
อ๋อ ไม่ปล่อยมือ ให้เป็นคำสัญญา
สองร้อยหกสิบสี่คนครับ ผมจะบอกว่า ปากคุณดูแห้งๆนะครับผมและช่วงนี้ฝนตกบ่อยลมมันพัดแรงนะครับแล้วก็แบบ ทำให้แบบว่า เออปากแห้งนะครับคุณรอผมแป๊บหนึ่ง รอผมแป๊บหนึ่งนะครับ จะวัยรุ่นจะเด็กยังไงเขาก็ต้องปากแห้งกันแน่นอนซึ่ง อันนี้ครับ อะไรกี้ลิปบาล์มผมนะครับ ตอบโจทย์มากนะครับผม ก็คือทุกคนต้องมีลิปมันอยู่แล้วใช่ไหมอะ ทุกคนต้องมีลิปมันพกติดตัวหรือเปล่าสาวสาว สาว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 ๆพิมพ์พิมพ์มาหน่อย สาวสาวพิมพ์มาหน่อย ถูกไหม ใช่ไหมครับ ไม่พกโอ้โฟกัสคุณทำไมคุณไม่พก โฟกัสคุณ คุณ shot feel ผมทำไมคุณโฟกัส <laughs> แต่คุณโฟกัสต้องพกนะครับผม ใครไม่พกอีก ไม่มีอีก ใครไม่มี love shot นั่น นี่นะมาอีกเขาไม่ใช้อีก คุณต้องใช้นะครับ ผมขอให้คุณใช้นะครับ ใช้เถอะครับ ไม่มีอ่ะโอ้โหไม่มีเต็มเลย ใช้เถอะนะครับ อ๋อไม่มีนะครับคุณคุณคุณไม่มีใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีไม่มีใช่ไหมครับ ไม่มีไม่มีอะไรครับ คุณไม่มีลิฟต์หรือไม่มี ไม่มีตังค์ครับผม <laughs> ก็ เอาละช่วยช่วยกันนะทุกคนช่วยช่วย ก็ถือว่า สั่งเข้ามาได้ของยังเต็มอยู่เลยแต่ถ้าไม่มีตังค์ทุกคนก็ เราก็เก็บตังค์นะแล้วก็ซื้อแต่ว่า อะไรที่จำเป็นทุกคนก็ซื้อก่อน แต่คือ มันจำเป็นไง มันจำเป็นที่สุด ลิปบาล์มอะไรกี้ แต่เก็บตังค์ก่อนก็ได้ทุกคน นะ มีแล้วค่ะซื้อแล้วค่ะอ้อใครซื้อไปใช้บ้างแล้วทุกคนลองพิมพ์มาหน่อย ห้ามแกล้งกันนะพิมพ์มาหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างให้คนที่เขาไม่รู้ ว่าแบบเป็นยังไงบ้างอืมไหน พิมพ์มาหน่อยพิมพ์บอกหน่อย ว่าดีหรือเปล่า ราคาเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกคนติดต่อทาง ไอ จี ได้ ต่อทาง ไอ จี แล้วก็ ตะกร้ามีตะกร้าให้กดใน TikTok คือแบบพร้อมแล้ว รอแพ็ค หอมค่ะใช้แล้วปากนุ่มถูกต้อง อืม อืม พี่อมปากตะกร้าเหรอ เออ ปักยังไงอ่ะผมปักไม่เป็นถ้าผมปักแล้วผมปักแล้ว อยากกินข้าวแตนอืม สั่งข้าวแตนแม่ได้อีกนะครับผมใกล้จะหมดแล้วครับ ข้าวแตนมีรสอะไรบ้าง มีทุกรสเลยทุกคนแต่ตอนนี้เหลือแค่รสหวานหมด เพราะว่าต้องรอทางแม่สั่งแต่ที่เหลือมีหมดครับ สั่งก็ไม่ได้ไลน์แม่อีท ติ๊กต็อกแม่ผม TikTok แม่อีท ลิปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ข้าวแตน ห่อละสี่สิบห้าบาท จัดเข้ามาเลยครับ ข้าวแตนแม่เลยข้าวแตนแม่นี่ไม่เหมือนใครจริงนะ อืม อืมรสต้มยำอร่อยกินเพลินอ่ะ ข้าวแตนอร่อยมากทุกคนแหกถูกต้องเมื่อกี้ก็มีคนบอก สั่งทางไหน ทาง TikTok แม่อีท ไลน์แม่อีท ใช่ไหมใช่ ทุกคนสั่งกันที่ไหน ไม่เคยกินข้าวแตนรสชาติเป็นไง ก็เหมือนเหมือนข้าวอบแห้งทุกคน แล้วแบบว่า สามารถใส่ปรุงรสเข้าไป รสหวานนี่ก็จะอร่อยหวานหวานหน่อยกินเพลินนะอะเพลินจริง วาซาบิอร่อยนี่คุณเซปเทมเบอร์ คุณบอกว่าวาซาบิอร่อย ถูกต้อง แอดมินผมก็ยังเป็นแอดมินอยู่เหมือนเดิมแต่บางทีแม่ก็ตอบ มีวานิวานิลาไหมโอ้ไม่มีครับ อันนั้นไอติมแล้วทุกคน <laughs> ลิปแถมพ่อค้าไหม นี่ จุบประเดิมไปให้แล้ว เขาเรียกว่าล่องต้องมน คนแพ้ง่ายใช้ลิปได้ไหมคะ ผมว่าใช้ได้ลิปมันลิปมันไม่ได้อันตรายอะไรครับ ผมว่าใช้ได้นะ แล้วมันไม่มันมันไม่ใช่แบบว่า มีสีมันไม่ได้แบบเป็นสีขนาดบางคนเขาอาจจะไม่ชอบแบบ ปากแดงแต่อันนี้เราทำให้แบบมันเป็นธรรมชาติทุกคนคือสีธรรมชาตินั่นแหละครับ หนึ่ง เป็นลิปมันอะไม่ใช่ลิปสติก ลิปกลิ่นข้าวแตนอ่าใช่ลิปกลิ่นข้าวแตนอืม เอามารวมกันได้ไง <laughs> กินเพลินมากทุกคนกินเพลินเจ๊ง <laughs> มีกี่รส ตอนนี้ข้าวแต่นมีต้มยำวาซาบิ สาหร่ายชีสอืม มีหวานแต่หวานเนี่ยตอนเนี้ยคนสั่งหมดแล้วทุกคน เหลือสี่รสเนี่ย ทักหาแม่อีได้เลยแม่อีเขาจัดการ รสอะไรอร่อยสุด อืมผมให้สำหรับผมนะผมให้ต้มยำต้มยำกับ วาซาบิมันจริงๆมันก็อร่อยทุกคนสาหร่ายก็อร่อยชีสก็อร่อย นี่มูมูบอกรสชีสอร่อย สั่งลิฟใครแพ็คเหรอ จะใครอะครับ งั้นซื้อทุกรส คุณ คุณที่บอกว่าซื้อทุกรส จ่ายค่อยไป <laughs> ชอบฟังเพลงไหนที่สุดเท่าที่เคยทำมา อืม ชอบหมดนะ เท่าที่เคยทำมา ได้เพียงมองฟ้าผมก็ชอบ ไม่รักก็ฟักเลยผมก็ชอบ อืม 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 อร่อย <laughs> สั่งที่ไหน สั่งที่แม่อีทครับ มันคืออะไรซื้อที่ไหนคะ มันคือข้าวแต่นครับคุณพี่ คุณพี่น้อง น้องภูคุณพี่น้องภู สั่งได้ที่ ไลน์ Eat Love หนึ่งสองสามสี่ครับ ถูกไหมอ่ะ พี่โอแม่คอมเมนต์อยู่เลยพี่ขอโทษนะ ชูสอง สองนิ้วแล้วยิ้มหวานหน่อย <laughs> เอ้า ทุกคนเมื่อกี้มี มีมี เขาเตือนเรามา เขาบอกว่าไลฟ์ผมไม่ไม่เป็นอะไรสักอย่าง TikTok เขาเตือนผมทำไม TikTok เตือนผมอย่างนั้นล่ะผมแค่นั่งกินข้าวแต่ในทุกคนดูเองนะ <laughs> อืม เพราะว่าผมกินข้าวแต่หรอ ดูดิเขากำจัดบางคนเลยอ่ะ หายไปเลยอ่ะทำให้ทุกคนหิวเหรอ เออ ผมขอโทษนะ อ๋อเพราะผมขายของ เฮ้ยเราไปแล้วเฮ้ยไปเลยอ่ะ โอ้ยเอ้า โอ้พี่ TikTok พี่ TikTok ครับผมขอโทษพี่ผมขอโทษพี่ ขอโทษพี่ขอโทษพี่ ขอโทษพี่โอ้ไปไปหมดแล้วไปหมดแล้วไปหมดแล้วพี่สิบนาที โอ้ โอ้ จริงเหรอห้ามบอกราคาเหรอ ไม่รู้อ่ะ ขอโทษได้ไหมล่ะครับพี่ TikTok อ่าผมจะรออย่างเงี้ยแหละ ผมจะรออย่างเงี้ยแหละทุกคน อย่างน้อยก็ยังมีอีกหนึ่งร้อยแปดสิบหกคนแปดสิบสี่คนโอ้ลดไวแท้ อย่างน้อยมีหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคนยังดูผมอยู่ผมจะทำเพื่อคุณทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบห้าหรือร้อยแปดสิบเจ็ดละ ช่องป่านบินบ่อยเวลาขายเพลง <laughs> เอาแรกอย่างนี้ที่เขาไลฟ์ขายแบบ ไลฟ์ TikTok ขายเสื้อผ้า ไลฟ์ TikTok ขายอะไรอ่ะ พวกของกินอะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาถึงไม่โดนอ่ะ ผมอยากรู้อ่ะ อ๋อเป็นช่องสำหรับขายเหรอเขาเปิดหมวดธุรกิจ มีหมวดธุรกิจด้วย เขาปักตะกร้าเหรอ จริงไหมอ่ะ แต่ผมเอาลงไปใน TikTok แล้วนะครับพี่ TikTok เอาทุกคนกดกดกดซื้อใน TikTok เยอะ <laughs> ขอไลน์สั่งซื้ออีกทีได้ไหมคะดูจนอยากกินนะ น้องพี่ โอ้โหไปเอาโทรศัพท์แม่มาให้พี่รอผมแป๊บนึงพี่น้องคุณน้องภู ไหน แม่รหัสแม่อะไรนะ หกห้าหก หกห้าหกห้าสามเก้าไม่ใช่ หกห้าหก ห้าเก้าสี่ หก หกห้าหก หกห้าหก มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ไม่กินแล้วก็ได้ค่ะ อืมอืม อืม ขอต้นนะครับคุณจากน้องภูนะครับ อ๋อ แอด แปดหนึ่งเก้า เจ พี พี เอ็ม แอล นี่ของแม่ของแม่นี่ของแม่ อุ้ย จะปิดกั้นผมอยู่หรือเปล่า แปะไว้เหรอ แปะไว้เหรอแล้วเนี่ยผมหาแปะก่อน แปะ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  แปะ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  แปะแปะ ไอ้ทุกคนเขียนเขียนให้หน่อย แอท แปดหนึ่งเก้า เจ พี พี เอ็ม แอล แอท แปดหนึ่งเก้า เจ พี พี เอ็ม แอล บ้านเขียวอ่ะถูกต้องบ้านอ๋อนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว นี่ครับคุณพี่น้องภู นี่ครับพี่ บ้านเขียวบ้านหลังสีเขียวนะบ้านหลังสีเขียว บ้านหลังสีเขียว โยบ้านหลังสีเขียวอืม <laughs> ผมโดนโอ้โหพูดบ้านหลังสีเขียวโดนกำจัดไปร้อย สองร้อยคนแล้ว โดนเลย ไม่ใช่ทัศกรนะ <laughs> อืมหลังเขียว หลังเขียวนะทุกคนหลังเขียว โอเคพูดพูดเลิกพูดราคาผมไม่พูดแล้วครับพี่พี่ผมไม่พูดแล้วครับพี่ TikTok ผมไม่พูดแล้วครับ ผมไล่คุยกับทุกๆคนดีกว่า เรียกบ้านเขียวนะครับอืมใช่ เอามือถือไปคืนแม่ด้วยอืม ก็เนี่ยทุกคนที่สั่งเข้ามาคือแบบ น่ารักมากขอบคุณมากนะครับ โอเค <laughs> ผมรัก TikTok ครับ ผมรัก TikTok มากจริงๆ ก็คือตอนแรกๆผมก็ไลฟ์แค่ TikTok อย่างเดียว จริงๆ ผมไลฟ์ TikTok I love you TikTok โอ้ห้าแปดเลยแสดงว่า มันคงคิดว่าผมหลอกแน่เลย อุ้ยห้าห้าเลย เออจริงใจไม่ไม่จริงใจอะดิ ขอโทษขอโทษ โอ้โห ไม่จริงใจ แต่ความจริงใจหน่อย โอ้ย เฮ้ยผมจริงใจนะเนี่ย ผมไลฟ์ผมก็ไลฟ์แค่ของ TikTok อย่างเดียว ใช่ไหม ว่าผมจะมาก็ไลฟ์แค่ TikTok อย่างเดียวอ่ะ อือหือ เรื่อยๆ เรื่อยๆโอ้โห ลด